สวัสดี คนที่ชม วิดีโอนี้อยู่หรือว่าคุณจะดูทาง Facebook หรือว่าคุณจะดูใน YouTube หรือว่าคุณจะดู อะไรที่มันสามารถจะดูวิดีโอคลิปนี้ได้ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์กับคนพิเศษเลยคนนี้คือ
น้องรักของเราเลย
ใช่เพราะว่า เราดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่หำเขาน้อยๆจนบัดนี้เขาหำ
บวมแล้ว
จนเน่ายันโคนเลย ช่วงนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องเขาเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องเขาแล้วก็วันเกิดใครหลายๆคน ที่เกิดวันนี้แล้วกันนะช่วงนี้เรามีอะไรก็ มอบกับ ของขวัญ คือเสียงเพลงนี่เลยแล้วกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ก็วันนี้ก็ขอให้น้อง Fook เนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ รักษาหำของน้อง Fook ด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ไบอันมีอะไรที่จะมอบ อวยพรวันนี้ไหม
ขอให้มีความสุขมากๆขอให้ได้ที่เรียนดีๆอย่าเพิ่งพิดคิดสั้น
ใช่อย่า มีอะไรก็โทรมาละจะโทรแล้วก็จะ ไปหาเลย โอเค Happy birthday to you โอเคต่อพี่ Chet เลย
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังจำกันได้ไหม วันที่เรารวมตัวและสุขถึงหัวใจ วันที่เรามาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ส ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ยังมีรักอยู่ ใครเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราเคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกสิ่ง ในยุคเดียวกัน ใช่ไหม
อาจมีหลุยนิดหน่อยนะ
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ต้องไกลแล้วสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ยังมีรักอยู่ ใครเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันเป็นหนึ่งเดียวกันในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
โย โยโย โยโย โยโย
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ยังมีรักอยู่ รักเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ใจตลอดไป
ท่อนนี้พูดบ่อยแล้วไปอัน
ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราทำดีกันเป็นหนึ่งเดียวกันในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน
โอ้เบ พี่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 พุย พี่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 พุย พี่พุย อ่ะฮะ ฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ใครที่อยู่ดู เราอยู่นะ ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรจะพูดละ
เอาไว้พอน้องยัง
เอา อวยพรเลย ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันสำหรับในวันนี้แล้วก็ คิดอะไรก็ให้สมปรารถนาเลยนะ
หำที่บวมอยู่
ก็ให้มันเน่าซะ <laughs> ไม่ล้อเล่นนะไบอันแกก็พูดไป
ขอให้มีความสุขมากๆเรื่องอะไรที่ผ่านมาแล้วที่เสียใจก็ลืมๆมันไป
ใช่ โอเค แม่ชอบ ไปละหำ